อย่าขยันมากแต่ชีวิตไม่เปลี่ยนแปลง วันนี้หลายคนอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตก็ขยันมากทุ่มเทเวลาไปให้กับการทำงานอย่างหนักทำงานประจำทุกวันทุกวันวันละ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง แต่สุดท้ายชีวิตก็เหมือนเดิม ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่ขยันมากแต่ชีวิตของคุณไม่เปลี่ยนให้คุณทำสิ่งนี้ หนึ่ง ฝึกทักษะการสร้างเงิน เพราะถ้าวันนี้คุณทำงานประจำอย่างเดียว มันจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ยาก แต่คุณต้องฝึกทักษะการสร้างเงิน การหาเงิน ไม่ว่าจะเป็นทักษะการตลาด ทักษะการขาย หรือทักษะการทำออนไลน์ เมื่อคุณฝึกทักษะเหล่านี้จนเก่ง มันจะทำให้คุณสามารถสร้างเงินได้มากขึ้น มีวิธีหาเงินได้มากขึ้น เมื่อคุณมีช่องทางในการสร้างเงินได้มากขึ้น มันจะทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้น และทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนได้ สอง ฝึกการออมเงิน หลายคนวันนี้หาเงินได้เยอะ แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ชีวิตก็ยังเป็นเหมือนเดิม หรือบางคนแย่ลงกว่าเดิม เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์มา คุณใช้มันหมด โดยที่ไม่คิดจะออม ดังนั้นคุณต้องฝึกนิสัยในการออมเงินให้เป็นนิสัยของคุณ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณหามาได้ คุณต้องจ่ายให้ตัวเองก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อออม โดยที่ไม่เอามาใช้ เมื่อคุณฝึกนิสัยการออมเป็นประจำ เป็นประจำ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่มีเงินเก็บมากขึ้น เมื่อคุณเห็นตัวเองมีเงินเก็บที่เป็นเงินของคุณเอง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันจะทำให้คุณอยากหาเงินให้ได้มากขึ้น เพราะจะได้เก็บมากขึ้น มันจึงทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ สาม คุณต้องฝึกลงทุนแบบรักษาเงินต้น ถ้าวันนี้คุณไม่ฝึกลงทุนเพื่อให้เงินมันสร้างเงินให้กับคุณ คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ยาก และที่สำคัญคือ คุณต้องฝึกลงทุนในการที่รักษาเงินต้น เพราะถ้าวันนี้คุณไปลงทุนในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ มันจะทำให้เงินต้นของคุณหาย เมื่อเงินต้นของคุณหาย มันคุณหมดกำลังใจและไม่อยากจะทำต่อ ดังนั้นคุณต้องลงทุนในสิ่งที่คุณรู้ สิ่งที่คุณเข้าใจ ต่อให้สิ่งที่คุณลงทุนไปกับมันไม่สามารถสร้างกำไรให้กับคุณได้ แต่อย่าทำให้เงินต้นคุณหาย แล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จและเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ โดยเริ่มฝึกการลงทุนกับตราสารหนี้พันธบัตรที่คุณสามารถควบคุมต้นทุนของคุณได้ รักษาต้นทุนของคุณได้ เมื่อคุณเก่งขึ้น เก่งขึ้น มีความรู้มากขึ้น คุณค่อยไปลงทุนในหุ้น มันจะทำให้คุณสามารถใช้เงินสร้างเงินให้กับคุณได้ คุณจะสามารถใช้เงินสร้างเงินให้กับคุณได้ แล้วจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าวันนี้คุณไม่สามารถใช้เงินให้สร้างเงินให้กับคุณได้ คุณจะเหนื่อยไปตลอดชีวิต ไม่อยากเป็นคนที่ขยันแต่ชีวิตคุณไม่เปลี่ยน ให้เริ่มฝึกแต่วันนี้แล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ ชอบความรู้ดีๆแบบนี้กด follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ แล้วครูไก่โต้งจะเอาความรู้ดีๆในการเปลี่ยนแปลงชีวิตมาให้กับพวกเราทุกคน